ให้เสียงภาคภาษาไทยโดย MAEK TH ต้องต่อยเทลทั้งหมดกี่ครั้งเขาถึงจะสลบมาดูกันเลยหนึ่ง อ่ะโอ้ตายเขาตายทำไมคุณเจ๋งจังเลยอ่ะก็คือมันพังอ่ะ อืมคุณใช่หมาป่าหรือเปล่าอืมไม่นะ
คุณชาโดผมชอบคุณมาตั้งแต่เด็กแล้วผม
ปกติแล้วคุณเป็นคนกดอะไรง่ายไหมไม่นะ หุบปากเทลกูกำลังทำคิวเด้ ที่จริงอันนี้มันเนื้อกันอย่าไปคิดมากคุณคิดยังไงกับชาโดว์เขาหล่อมากเลยอยากจูบจังเลย จะเป็นไงถ้าเกิดคุณกินซีเรียลแล้วพ่อคุณไม่มีนมไม่ไม่ไม่ชาโดเป็นพ่อผมผมต้องกินนมพ่อสิชอบรถไฟเปล่า คือว่าใครเหรอครับที่อยู่ในหลัง background อ่ะ
อาหารว่างฉันไง
พระเจ้าช่วย
ฉันต่อยโซนิกได้ไกลถึงไหน ก็ประมาณสิบเมตรกว่าๆนะจะลองแล้ว
ตอนนี้นักเข้ากับชาโดยังเป็นแฟนกันอยู่ไหมครับ
อ้อพูดแล้วจะอ้วกฉันชอบผู้หญิง
ใช่แล้วชาโดไม่มีวันนอกใจผม
ฮะ
นี่นักเข้ารู้ไหมว่าโจเป็นใคร
ใคร
โจแม่นายไง
แต่ว่าแม่ของฉันตายไปแล้วตั้งแต่ฉันยังอายุแค่เจ็ดขวบ
Emotional damage.
มีระเบิดสุดเทพอยู่ในกล่องจดหมายนายอะไรนะ โซนิกในรักเอมี่เปล่าไม่คิดว่าหลูนั้นดีกว่าเอมี่ไหมใช่ดีกว่าเลยโดยเฉพาะหน้าหน้าที่การงานคิดว่าเอมี่นั้นหายใจใต้น้ำได้เกินหนึ่งชั่วโมงไหมครับไปดูกันเลย
ฮะ
พร้อมยัง
ฉันรู้สึกว่ามันเป็นไปไม่ได้นะ
เอาหน้าถือว่าเห็นเด็กตาดำๆที่ถามเลยนะ
ฮะหนึ่งชั่วโมงต่อมา
อุ๊บฉันมันจะตายแล้วนะ
ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าฉันรอดอะ
คุณรู้สึกดีไหมเวลาอยู่กับเอมี่แน่นอนอยู่แล้วผมไม่เคยมีปัญหากับเธอถ้าเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดคุณเอาไม่ไม่ไม่เอาคำถามอื่นจริงหรือเปล่าครับที่เราต้องเทนมก่อนซีเรียลอะ
มัน
ไม่ใช่มั้งถ้าเกิดโซนิกต่อยซิเวอร์แล้วซิเวอร์นั้นจะสามารถเป็นเทลวีสองได้ไหมมาดูกันเลย อะไรอ่ะ ถ้าเกิดซิเวอร์ตกน้ำผาสูงแค่ไหนครับที่เขาจะรอดได้เออโอ้ไม่ ต้องใช้ chili dog เท่าไหร่จะทำให้โซนิกน็อกเอาท์ไม่ขอร้องไม่ไม่ กี่ชั่วโมงเลยครับที่จะทำให้โซนิกระเบิดเออศูนย์
เด็กดี
คุณซิลเวอร์ร้องเพลง In His World ได้ไหมครับฮะ ให้ชาโดว์ดูบอร์ดการค้นหาของคุณใน Google ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวไป
อะไรวะเนี่ยนี่นาย search Roblox impostor จำๆเนี่ยนะ
เทลเขาคนน่ะ
ผมไม่เล่น Roblox
ยิงไม่จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดเอา Chaos Emerald ให้ชาโด
เขาจะอ้วน
คุณเหนื่อยมากไหมครับตอนชาโดได้ Chaos Emerald ต้องโอ้
คุยกับฉันนี่สิหนุ่มเราโซเน่
เออนี่อะไรเนี่ยคอนในภาษาจีนพูดไงครับไปดูกันเลย
粟米。
อ่านว่าซกไหม
อมไข่ฉัน
ได้ดิ
ฮะแค่แค่แค่ล้อเล่น
ช้าไปเว้ยถ้านั่นเป็นเทลแล้วไหนพวกเขาอะครับ ให้มาริโอเลยครับมาริโอจ่ายภาษียัง
ผมไม่รู้นะครับว่าคุณหมายถึงใครเพราะว่าที่ยืนอยู่เป็นเทล
คุณโยนเทลขึ้นอากาศได้ไกลแค่ไหนครับ คุณช่วยหาครอบครัวของผมอีกครั้งได้ไหมคือตอนนี้ผมหลงกับเขามาสิบหกวันแล้วผมอยากเจอเขาได้โปรดเถอะนะโซนิกบางทีแม่คุณอยู่ข้างหลังได้นะแบ็คแมนนานแค่ไหนล่ะครับที่เทลจะอยู่ในตู้เย็นแล้วแข็งได้ เดี๋ยวค่อยดูกันตอนจบทำไมว่าขี้แพ้ไอ้ว่าขี้แพ้ไม่เห็นเลยมันจะดีมากเลยนะถ้าเกิดคุณเข้ามาอยู่ในความฝันผมเจอกันคืนนี้มันได้เวลาที่ผมต้องไปดูเทลแล้วแหละนะ ว้าวแข็งอย่างนี้โยนหรือแค่ไหนนะครับโอ้พระเจ้าไม่เอาคำถามนี้เปลี่ยนเลยอะไรเนี่ยปกติแล้วงานของรูทเนี่ยใหญ่มากไหมครับผมว่าน่าจะใหญ่แล้วเดี๋ยวก่อนนะไอ้นี่มีงานเหรอบ้าไปแล้วทำไมฉันไม่มีคุณชอบอะไรที่สุดในตัวของรูทครับผมชอบหน้าที่การงานเธอแล้วหน้าที่การงานอะไรที่คุณชอบที่สุดในตัวเธอ
น้อง
รูทชอบใครมากกว่าครับระหว่างโซนิกกับโอเมก้า
Omega.
มันก็แค่หุ่นยนต์เองเหรอวะเอ้ยใช่ครับตอนนี้ผมอยู่ในคุกแล้วแพนเค้กวอฟเฟิลเนี่ยอร่อยกว่าผมว่าแพนเค้กที่อยู่หน้าเนี่ย
แล้วพวกนายมาที่นี่กันได้ไงวะ
คุณทำให้เทลบินไม่ได้ได้ไหมครับได้ดิ คุณโซนิกสามารถวิ่งรอบโลกภายในห้าวิได้ไหม
โอ
เทล้กิน chili dog ได้มากเท่าไหร่ครับเปิดดูกัน
งำ งำ
เร็วดิวะ จะเกิดอะไรขึ้นเหรอครับถ้าเกิดคุณตบชาโด
เจ็บจังเลย
เธอหนูรักกับพวกใช่ไหมครับผมว่าไม่นะ เทลนี่นายกำลังทำอะไรวะเนี่ย
ผมจูกับพั่ว
โคตรแปลกเลยเทล
แม่นายแปลก
ตบชาโดได้ทั้งหมดกี่ครั้งเหรอครับโดยที่เขาไม่โกรธเลยมาดูกัน
ฉันพร้อมแล้ว
ว้าวว้าวทำไมเทลถึงมีปืนเหรอครับโอ้พระเจ้า
ฉันจะยิงแก
เออจะเกิดอะไรขึ้นเหรอครับถ้าเกิดให้เทลกินน้ำตาลมาดูกันเลยเผื่อเขาอาจจะรอด What? โอ้พระเจ้าช่วยคุณอ่านแม่นผมผมนี่แฟนตัวยงนี่ก็แฟนตัวยงของผมเหมือนกันนะ
ไม่ห้าเว้ย
เธอไปทำอะไรอยู่ข้างหลังคุณเหรอครับนะไหน
ดูคลิปผมหน่อย
ฟังไหมชาโดต่อยเอมี่ได้เจ็บแค่ไหนนะครับไปดูกันเลย
เจ็บนะ
อะไรวะ
โซนิกเทสดีจริงๆใช่ไหมครับ
โค้งจริงน่าไปกัดกูสิว
อ้า
ทำให้เธอเป็นบ้าอีกครั้งได้ไหมครับไงหมาเห่า
ผมไม่ใช่หมานะ
แล้วเอาพั่วแม่
รู้สึกยังไงเหรอครับที่ใช้พลัง Chaos Control สกุชิมารู้คิดว่าคุณหล่อที่สุดในโลกใช่ไหมครับใช่ไม่คุณเคยคิดจะเป็นเพื่อนกับโซนิกไม่ฉันไม่เคยคิดจะเป็นเพื่อนกับหมอนั่นอะไรทำให้คุณขำล่ะก็ฆ่าศัตรูมั้งคุณได้กด sub ดรีมไหมไม่ฉันไม่เคยกด sub ดรีมแต่ฉันกด sub แฟนฉัน
เทลบินได้คุณไม่คุณรู้สึกยังไงล่ะครับ ยิงแม่งเลยชาโดนั้นสามารถกั้นหายใจใต้น้ำได้นานแค่ไหนไปดูกัน
อ่า
ช่วยด้วยฉันจมน้ำ
โอ้พระเจ้าฉันมาช่วยแล้วชาโด เฮ้เขาไม่หายใจแล้วผมจะต้อง mouth to mouth
ด้วยก้น
ลองเอาเทลเข้าไมโครเวฟดูดิครับเผื่อเขาจะได้พลังพิเศษ
ไม่วะ
โอเคมาดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น เอาใครเร็วที่สุดเลยครับระหว่างโซนิกนักเคิลเทลเวลาเห็นตำรวจก็น่าจะเป็นผมนะเวลาผมเห็นแม่ถึงไม่เลียวใช้เทลกี่คนครับถึงจะสามารถเอาชนะโซนิกได้
ต้อง
พวกของเทลนั้นเคยพูดไหมครับ
Help me, please.
เงียบนะเงียบ
เราชนะโกคูได้ไหม
ฟรีแค่
ชิโร่ของโซนิกใหญ่ไหมประมาณสิบเมตร
เทลนั้นมีแฟนหรือยังครับผมว่าไม่นะ
ผมขับเองสาวๆ
ทำไมโซนิกดู Amazing อย่างเลยเขาเกิดมาพร้อมมันเหรอถ้าเกิดจะให้ผมพูดนะผมก็เกิดมาพร้อม Amazing อะ <laughs> จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดได้พวกเทลอีกอันเหรอครับ ชาโดเคยถามเรื่องแต่งงานกับคุณไหมครับ
โซนิกนายจะแต่ง
โอ้พระเจ้าแต่งก็แต่ง
ตัวดีๆได้ไหม
ทำไมมาริโอต้องมองผมอย่างนั้นเหรอครับเฮ้ยนายหยุดลำตัวโรคจิตได้แล้วฉันถ่ายนายลง TikTok แน่ เทลเคยใช้พวกของเขาก่ออาชญากรรมไหมครับ
โอ้ฟับนี่ตีแม่งเลย
ผมว่าไม่นะ
เมื่อไหร่เทลจะได้ไปเจอครอบครัวของเขา
เจอเหรอ
ผมแค่ล้อเล่นน่ะเขาสบายดีนี่ครอบครัวเขา โซนิกนั่นแค่แสดงใช่ไหมเทล
Amogus.